โอ้โห ตอนนี้เจอเรือบรรทุกเครื่องบินวะ ดี จะได้สอยเครื่องบิน เรือเวสนักยิงเครื่องบินในตำนาน ฝั่งละสาม ก็ถือว่าได้อยู่นะตานี้ ไม่แน่ใจนะว่าเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งตรงข้ามเล่นเก่งหรือเปล่า แต่เล่นเก่งไม่เก่งถ้ามาหาเวสแล้วสอยร่วงหมดแหละ ไปเครื่องบินเปิดแมป เรือเราช้า ต้องให้เพื่อนไปตายแนวหน้าก่อนนะ ว่าแต่เพื่อนเราประจันบานอีกลำหนึ่งใช่ไหม อ๋อ ลาดตระเวน นั่นแหละออกมาจากภูเขาจะได้ยิงแบบเน้นๆ มันส่งบอมมาสำรวจว่ะ เดี๋ยวผมมายิงผู้เล่นก่อนกันแล้วกันนะ อ่า ผู้เล่นจริงด้วย เรือลำนี้ โดนแน่ๆ ออกมาจากภูเขามาดิ จะได้แบบเน้นๆ โดนไหม สักนัดหนึ่งก็ยังดี สวย น่าจะปืนลองนั่นน่ะ แตก มันค่อยๆขยับเรือทีละนิดทีละนิด โอ้โห ฉลาดนะ นายจะเล่นเก่งอยู่ไอ้คนนี้ ใช้แนวข้าวเป็นที่กำบัง แถมมันเลือกแบบถูกทางเลยนะ ก็คือเลือกทางที่เป็นผู้เล่นส่วนบอทอะประจันหน้ากับมัน เอาเรื่องวะ เนี่ยมันก็เทิบทีละนิดทีละนิดนะเนี่ย เฮ้ย ยิงเร็วไป น่าโดนท้ายๆ นั่นไง มันเพิ่มความเร็วเรือละ โอ้โห ยิงเร็วไปเมื่อกี้ เราก็เพิ่มความเร็วมั่งดีกว่า แต่เรือเรายังไงมันก็ช้าอยู่ดี โหย เด้งออก ไม่เข้าสักนัดเลย เฮ้ย แต่มันเปิดกราฟ อ่ะ กูจอดเลยอะ มันเล็งบอดอยู่นะ ป้อมปืนมันไม่ได้หันมาเล็งเราก็ถือว่าดีไป แถมเปิดกราฟระยะนี้ด้วย โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย เรียบร้อย โดนต่อไปหนึ่งดอก ขอบเน้นๆกลางลำอะ หันมาดิ ตอนนี้ผมรอมันหันมานะ จะได้แบบยิงเจาะเกาะกลางลำให้มันจมไปเลย นั่นแหละหันมา เรียบร้อย ยังไงก็จม ตอนนี้ฝั่งเราได้เปรียบแล้วนะ ก็คือผมมาเป็นประจันบานไงค่อนข้างถึก ส่วนลาดตระเวนมันอะ เป็นลาดตระเวนบรรทุกเครื่องบิน ก็ถือว่าง่ายๆอยู่ แนวเครื่องบินขึ้นบินก่อนก็แล้วกัน ไป โห มองยากวะ มันไม่ขยับเรือ ยิงไปก่อนเลย เพื่อโดน มองยากไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นไงว่ามันด้านหน้าด้านหลัง มันถอยหลัง โอเค โห ยากนะเนี่ย อย่างนี้เนี่ย ไม่ขยับไม่มองเห็นรอยน้ำอ่ะ ต้อง คือถ้าเอาให้ชัวร์คือเราต้องให้มันเห็นเป้าหมายชัดเจนเนี่ย มันมองไม่เห็นรอยน้ำอ่ะ ยิงไปมันขยับทัน ระยะมันไกลเกิน มันจะถอยหรือเดินหน้ายิงไปก่อนก็แล้วกัน โอ้โห มันเลี้ยวว่ะ เรือบรรทุกเครื่องบินน่าอยู่ตรงเกาะนั้นนะ ไอ้ตรง เจ ซี อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้นะ เจ ซี เนี่ย เพราะว่าเครื่องบินอ่ะมันขึ้นลงมาจากตรงนั้นไง โอ้โห แหวกกลางพอดีกระสุน เครื่องบินมันมามันก็ล่วงเอาดิ รู้จักเปล่าเวสต์เวอร์จิเนียนักสอยเครื่องบินในตำนานอะ สวย สามนัด เข้าแค่สองเอง โห เด้งออกหนึ่ง อ้าว ติดกับกูแหละ มันคงนึกว่าผมมาเปลี่ยนเป็นกระสุนไฟมั้ง แต่น่าเสียดาย กูยังใช้เจาะเกาะอยู่ โอ้ย เฉียวหน่อยหนึ่ง โอ้โห ติดภูเขา อย่างน้อยก็โดนอะ หนึ่งนัด ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว เพราะว่ามันยิงผมไม่เข้าหรอก ประจันบานกับลาดตระเวนเนี่ย คนละระดับกัน เครื่องบินมันน่าจะหมดแล้วแหละ ไม่เห็นมันปล่อยขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าไอ้ลำที่มันเล่นน่ะ ไอเรือลาดตระเวนบรรทุกเครื่องบินตอร์ปิโดมันโค้งแค่ต่อเฉยๆ ที่เหลือก็เป็นธรรมดา ถ้าให้เดามันน่าจะอ้อมเกาะเรื่อยๆ ไปเล็งบรรทุกเครื่องบินนี่แหละชัวร์สุด อ้าวต่อก็ต่อจะทำอะไรเข้าวะ อ่า แต่ก็เหลือไปก่อนกันแล้วกัน บุ้มมาเข้าหน่อยหนึ่ง ลาดตระเวนผมไว้ทีหลังนะ เพราะว่ามันอยู่หลังข่าวมันคงคิดว่าผมยิงมันนะนะ <laughs> มันออกมาละ <laughs> มันเดินหน้าออกเรือมาละ จะรอให้มันออกห่างจากเกาะไกลๆนะ มันจะได้ไม่มีที่ให้เข้า เราได้ยิงมันแบบเน้นๆ ทำเนียนมันไม่สนกัน แต่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ มันจะชนเราอะเนี่ย <laughs> เอออ่าจอได้มาชนเลยด้วยวะ เอาดิแหละชนเลย โอเค ชน เบะ <laughs> เอาจริงนี่มันจะชนมาเนี่ยนะ เพราะว่ายังไงเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งเราก็น่าจะชนะอยู่แล้วแหละ เหลือหน่อยหนึ่งเนี่ย เครื่องบินมันล่วงไปเยอะมากเลยนะ เพราะว่าผมสอยไปตั้งยี่สิบสามลำ และเพื่อนจัดการ fighter อีกหลายกองกับตอบอมอีก มันน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะ ถือว่าตานี้มาสอยเครื่องบินกันแล้วกัน แทบไม่ค่อยเจอเลยนะ กดเวทแล้วเจอเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยหายากมาก ส่วนใหญ่ถ้าเจอเรือบรรทุกเครื่องบินตอนเล่นเวทก็ พี วี อี พี วี พี เจอยากนะ โดยเฉพาะเล่นกับคนจีนเนี่ย เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ย มันไม่ค่อยเล่นเรือบรรทุกเครื่องบิน เล่นแต่ลาดตระเวนกับประจันบานหลักๆที่เจอ <laughs> ได้มาหนึ่งอันแต้มพุ่งชน สู้เป็นตัวตาย <laughs> เอาละสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ